ขณะนี้ว่ามาอย่ามาโทษแต่คสช.หรือโทษแต่นายกรัฐมนตรี ในช่วงที่ผ่านมา เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย ไทยวัสดุ คลังวัสดุก่อสร้างและของแต่งบ้าน สบู่เบนเน็ต C&E ศูนย์รักษาตาศูนย์เลสิกท็อปเจริญ เฮเฟเล่ สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ในห้องน้ำ
นิสสัน X-Trail ใหม่ที่มาพร้อมประตูท้ายเปิดปิดอัตโนมัติ และเบาะที่นั่งแถว 3 พับเก็บได้ All New Nissan X-Trail The Exclusive
จุดด่างดำอาจยังอยู่ เพราะ whitening ที่ใช้อาจไม่พอ ใหม่ White Serum ใน Nivea Men รูปแบบซองที่มี SPF 30 ด้วย White ที่เนี่ยช่วยลดเลือนจุดด่างดำเหนือวิตามินซี 10 เท่า เพียง 15 บาท
It starts with you. เปิดโลกเรียนรู้สิ่งใหม่ ช่วยส่งเสริมทักษะที่หลากหลาย Enfagrow A+ 360 My Plus มีวิตามิน B12 สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง พร้อม DHA 25 มิลลิกรัม ต่อยอดสิ่งใหม่ในทุกก้าวของการเรียนรู้ Enfagrow A+ 360 My Plus
iMobile แจกทองฉลอง 10 ปี แจกหนัก 300 เส้น ซื้อ iMobile วันนี้ ส่ง SMS พิมพ์ IM ตามด้วยเลข IMEI ข้างกล่องมาที่ 4890011 แจกจริงทุกสัปดาห์ 15 สัปดาห์ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2558
กรุงเทพจะมีครูคนใหม่ที่สอนในทุกวิชาเหมือนในกรุงเทพเลยนะครูคนใหม่รีบไปดูกันเร็ว ครูไหนเหรอ
อยู่ที่ไหนได้เรียนเหมือนกัน ครูตู้คนนี้จะไปสอนถึงที่ทุกวิชา
ครูคนใหม่อยู่ไหนแล้วครับครูคนใหม่
การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระราชดำริของในหลวง พร้อมขยายผลให้เด็กไทยรู้เท่าเทียมกันทั้งประเทศ โดยสพทกระทรวงศึกษาธิการ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ เป็นยาแผนโบราณจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราอาปาเช่ ช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ยาแก้ไอตราอาปาเช่
บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ขอเชิญคนไทย สัมผัสความอลังการของนิทรรศการอวกาศ ครั้งแรกในไทย NASA A Human Adventure
อยากให้ทุกคนลองมา เปิดโลกไปกับนาซา
NASA A Human Adventure.
ซื้อบัตรด่วนที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สร้างความยิ่งใหญ่โดย บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ผู้สนับสนุน เครื่องดื่มเอส บริษัท GSK ประเทศไทยจำกัด บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ร่วมสนับสนุน
สนใจสมัครบัตรกรุงศรี First Choice ไหม สนใจ งั้นแค่ยื่นเอกสาร อนุมัติ รับบัตรเลย ผ่อนของกดเงินมาที่เคาน์เตอร์กรุงศรี First Choice ทั่วประเทศ
เหงื่อบนหนังศีรษะทำให้รู้สึกมันและสกปรก และอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของรังแคที่มากขึ้น ดิฉันมั่นใจใน Head and Shoulders เห็นไหมคะ ว่าล้างออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยขจัดรังแคที่มองเห็นได้ยาวนานสูงถึง 99%
คุณรู้ไหมว่ามีคนจับตามองทุกๆรายละเอียดในธุรกิจของคุณ ไม่ใช่แค่จากในประเทศ แต่เป็นจากประชาคมโลก คุณจึงต้องเจาะจงเลือกใช้แต่แรงงานที่ถูกกฎหมาย ไม่ใช้แรงงานบังคับ แล้วธุรกิจของคุณจะไปไกลไม่ใช่แค่ในไทย แต่ก้าวสู่ระดับโลก ใช้แรงงานถูกกฎหมาย ขยายตลาดได้ไม่รู้จบ กระทรวงแรงงาน
สิวแค่เม็ดเดียวทำให้ปัญหาผิวบานปลาย
ใหม่ Garnier Men Acno Fight Serum พร้อม Herba Nature ช่วยจัดการ 12 ปัญหาสิวและผิวหมองคล้ำ ผิวดูใสใน 6 วัน สู้สิวอยู่หมัดใช้คู่โฟม Acno Fight
โลกจริงมันก็แบบหายใจด้วยออกซิเจนอะไรเงี้ยโลกออนไลน์มันก็หายใจด้วย 3G ถ้าสัญญาณมันกระตุกกระตุกมันก็แบบเป็น สัญญาณ 4G dtac เร็วแรงทันใจครับ ยิ่งไวมันก็ยิ่ง happy dtac
Hilux Vigo แชมป์
แชมป์ตัวจริง
ไม่มีดอกเบี้ยนาน 4 ปี แถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีอีกโอ้โห Hilux Vigo แชมป์โปรดีๆ มีไม่นานนะ วันนี้ถึง 31 มกราคมนี้ไปนะ
เจ็บคอเหรอคะ
วันนี้ดีขึ้นแล้วครับ ผมดื่มน้ำเยอะๆ นอนพักผ่อน และอมสเตร็ปซิลน้ำผึ้งมะนาว
สเตร็ปซิลน้ำผึ้งมะนาว ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอบรรเทาอาการเจ็บคอ
สูตรน้ำจะมีฟองพอเหรอคะ สบาย Briz Excel สูตรน้ำ พลัง Advanced Foam เข้าจู่โจมคราบหนักแม้ในซอกกระเป๋าเล็กๆ พลัง Advanced Foam จาก Briz Excel สูตรน้ำ
เพราะทุกวันของลูกคือการผจญภัยเต็มไปด้วยภารกิจมากมายที่ต้องทำ ฉันจึงต้องเตรียมพร้อมให้เขาเริ่มวันใหม่ด้วยเนสเล่โกโก้ครันช์ที่ทำจาก whole grain ธัญพืชเต็มเมล็ดมีประโยชน์จากวิตามินแร่ธาตุและให้พลังงาน อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์
เชฟคนอร์เลือกวัตถุดิบคุณภาพดี เพิ่มซอสหอยนางรม อยู่ในคนอร์อร่อยชัวร์สูตรใหม่ ให้ทุกจานผัดหอมอร่อยยิ่งขึ้น
ชัวร์อยู่แล้ว
คนอร์อร่อยชัวร์สูตรใหม่
ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจ
7:44 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับท่านผู้ชมครับเชิญชวนท่านผู้ชมไปดูงาน